สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าโล จะพามาชมของขวัญวันขึ้นบ้านใหม่ของป้าโลนะคะ โลขึ้นบ้านใหม่ตั้งแต่ เดือนมกราคม 2562 นะคะ มีญาติญาติพี่น้อง คนสนิทก็พา กันมาแสดงความยินดีร่วมขึ้นบ้านใหม่กับป้าโล ด้วยการมาร่วมทำบุญที่บ้าน แล้วก็ ให้ของขวัญ วันขึ้นบ้านใหม่คนละกล่องนะคะ ป้าโลก็ทราบอยู่แล้วแหละว่าข้างใน กล่องนั้นเป็น ผ้าไหมนะคะ บางส่วนป้าโลก็ได้แกะกล่องและนำผ้าไหมไป ตัดผ้าถุงใช้ไปแล้วบางส่วนก็มีนะคะ แต่ ไม่ได้ถ่ายคลิป ให้ชมเพราะว่าตอนนั้น ยังทำ YouTube ไม่เป็นค่ะ ตอนนี้วันนี้ว่างนะคะ วันนี้ก็เลย นำของขวัญของอาพรนะคะ มาแกะกล่อง ชมดูว่า ข้างในนั้น เป็นผ้า แบบไหนนะคะ ที่แน่ๆก็คือเป็นผ้าไหมที่ญาติๆเขาก็ทอกันเองนั่นแหละค่ะ ดูแล้วก็เป็นผ้าถุงนะคะ เพราะว่าญาติๆเขาก็ รู้ว่าป้าโลไม่มีโอกาสได้ทอผ้าไหมใช้เหมือนคนอื่นเขานะคะ ญาติๆทุกคนก็แบ่งปันด้วยกัน แบ่งให้ป้าโลใช้ เรื่อยๆมา ทุกคนค่ะ คนละชิ้นสองชิ้น ป้าโลไม่เคยได้ซื้อผ้าไหมใช้ค่ะ ใช้แต่ของญาติพี่น้องให้มานะคะ มาชมด้วยกันนะคะ